เปลี่ยนเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันเรียกว่าท่านเฮ็ดเรียกดับบนเนาะ
เปลี่ยนบ่ โอ้มาเที่ยวก่อนนี่ยังบ่เฮ็ดเลขดับบน
ยังบ่เฮ็ดครับ มันทันได้เฮ็ดเรียกดับบน
อืม
วันนี้เรียกมันมาที่ละล่างเนี่ย
เอาเฮ็ด
แต่ว่าวันวันศุกร์มันบ่มีเก้ามีห้ามีสองเนาะ
อืม
ตีตัดถิ่มนี่
ครับ
นี่จังสิตัดเก้าถิ่มนี่ นี่ นี่
ครับ
มันนี่เรียกชนกันมันมันมีแปดหนึ่งเนาะ
ครับ
หนึ่งสองสามสูตรชนกัน
ครับผม
ประกบคู่มันก็สิเหลืออยู่แปดศูนย์เกียรหนึ่งแปดหนึ่งเท่านี้ล่าง
ไม่คือหน่อยโตแท้
เอาตัวนี้ดิมันมีจังสี่เนาะ
FC สิบ่เสียใจบ่ว่าสิซื้อสี่ตัวได้ซื้อสองตัวนึงวันนี้
โอ้ย โอ้ยเอาหาหาเพิ่มใส่ด้วยบาทนี่กันว่ามัน
กันมากหลาย
บ่พอสี
กันมากหลายที
อืมบนมันได้จังสี่มันส้นล่างนี่บน
ครับ
นี่บนไม่ได้แปดหนึ่งแปดสองแปดห้าแปดหกแต่ว่าเรียกประจำวันโมมี่นี่ นี่ก็ส้นดับเหลืออยู่สองคู่เท่านี้
อืม เหลืออยู่สองคู่อีก
บน
ให้ว่างวดนี้มีบนสองคู่มีรางสองคู่เท่านั้นตัวนี้
ที่สามคู่ล่าง
เออรางสามคู่
เออเจ็ดหนึ่งอย่างนี้
อืม
แต่ว่าเก้าเนี่ย มันวิ่งตัวพี่ที่ธรรมดามัน
ครับ
นี่มันจะเข้าหลักสิบรถเนี่ยมีหนึ่งกับศูนย์รถ
แม่ มีหนึ่งกับศูนย์
วางห่างวางวางมันก็มีศูนย์กับเก้าเด็
งวดว่างหัน
เอามาใส่สามกับสองเด็
อืม
ออกเก้าสองมันก็สั่น
ครับผมเล่นใดอีกที
อืมบ้านนี้มีเท่านี้บ้านนี้
ครับ
ที่ประกบคู่ที่บ้านนี้
อ่าประกบคู่ดูป่ะ
บนเนาะ
ครับ
บนวิ่งแปดเลยล่ะ
บนวิ่งแปดเลย
วิ่งแปด
โอ้ยคือมากับศูนย์งามซะเนาะแปดบาทนี้เนาะ
ดับ สองรับกิน
คันผู้ใดซื้อเลขติดสองรับกินเลย
บนนี่นี่
บน
ล่างบ่เกี่ยวมาได้
โอ้
มันมีทั้งสีเบิร์นนี่แปดหนึ่งแปดหก
ครับ
เท่านี้ว่าอะไร
บน
บนเท่านี้
ได้ทำโอ้แน่นอนครับ สุดยอดเลย
แปดหนึ่งกับแปดหก
อันนึงครับ
แปดหกล่างที่บนนี่
ครับ เด่นตัวเดียวว่ามีร่างเล่นมาพอบน
ล่าง มันมีร่อง
โอ้โหแน่นอนแต่ว่างวดนี้
ล่างวิ่งศูนย์กับหนึ่งเพราะว่าเก้าตัดออกมันบ่มีดอก
ครับ โอ้ลางลางมีตัวเด่นตัวร่องอยู่
มีตัวร่องนี่
เด่นเป็นตัวใดพอระหว่างศูนย์กับหนึ่ง
ตัวมามันยังมาตัวนี้ดิ
มาศูนย์
จุ่มกันสองสามมั้งสิ
โอ้ขันศูนย์ได้กันสัน
มันมาสองหลด
ครับ
มันก็มีเท่านี้แหล้ว
บานนี้จับคู่มัน
จับคู่ มี แปดศูนย์
บ่แม่งหยังบ่
แปดหนึ่งเนี่ยมันส้นกันเนี่ย
ครับผมแปดหนึ่งส้น
แปดหนึ่งเกียรหนึ่งเท่านี้
ครับ
แต่มันสิเกียรอย่างนี่เท่านี้
อืม
นี่เท่านี้
มีแปดศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
บ่เอามาเกี่ยม เท่านี้มันส้นกันเท่านี้
ในส่วนเลขล่าง ล่างดับหยังพอล่าง
ดับหกดิ
ล่างดับหก
ดับหกเลย
ครับผม ล่างดับหกว่าพุ่นบนนี่คันผู้ใดซื้อที่สองรับกิน
รับกิน
โอ้ยคือเด็ดขาดแต่ว่างวดนี้แน่นอนนี่ดี
คือบ่หันดับหยังเหรอบ่มีจักตัว
จังมาลืมบางหนึ่งดับขาดดิงวดบางหนึ่ง
ดับ
ขาดเบิ
ดับขาดอยู่
ขาดเบิด
ดทั้งบนทั้งล่าง
ครับดับขาดอยู่
ยัน
งวดเบิ่งหนึงเอาเป็นว่าท่วงขึ้นบัลลังก์พ่อเซียนเงียบ
ครับผม
ช่วงเลยช่วงเลยบ่ได้นอนเบิดคืนซุ่มทั่วมาที่ฮอดบ้าฮอดบ่
เออมันบ่ได้รับเลยนอนตี
กินร้อยๆใส่วันนี้
อืมจังซั่นตัวคันให้ให้เลขถือเป็นซั่นนี่ว่า
โอ้ยบัวเด้อบัว
ครับอันนี้พัก
มีมีเท่านี้แล้วเลขอืม
เป็นตะเขาอีกอยู่เลขงวดนี้ของพ่อเซียนเงียบ
เอาบัดนี้ระหว่างแปดหนึ่งระหว่างแปดหนึ่งกับแปดหกนี่มันใจตัวใดหลายก็พอ
มันก็ได้จังซี่เนาะ มักตัวนี้ดิ
บน
เออ
มักแปดหนึ่งเนาะพอเนาะ
นี่ลอกตัวนี้ แต่ว่ามันคันคันหนึ่งมามาคือออกแปดหกรถ
โอ้คัน
มีตัวนี้ตามสูตรเนาะ
คันหนึ่งมามาออกแปดหกตัวเดียวเลยโอ้ยคันออกมางวันนี้ข่อยสิขนคิ้งลูกยากต้น
นี่ล่างนี่นี่ล่างมักตัวนี้อยู่นี่
ล่างมักศูนย์แปดแปดศูนย์แปดศูนย์
แปดศูนย์ศูนย์แปดนี่แหละมันได้กลับอยู่นี่
นั่นนั่นนั่น
อืมเข้าทางเลยบัด
เขาก็เลขผมแล้วบัดนี้
อืมนี่เท่านี้
เป็นจังไดพ่องวดนี้คือส่งเว้ามั่นใจเป็นพิเศษบ่แม่นเลขมันสิเข้าอีหลีบ่
โอ้ จักแล้วก็เฮ็ดมั่งสิเนาะ
อืม
การเว้าการนี่มื้อมื้อนี้ดูเดือดเดิ
อืมดูเดือดดูเดือดว่าว่าชัดเจนนะ
ครับ
ตามธรรมดาเลขคันออกตรงๆออกสิบแปดรถ
ครับ
คือวังหันออกศูนย์เจ็ดตรงๆรถ
ครับผม
งวดก้อนก็ออกเก้าหกรถ
ครับ
ตามเลขประจำวันนี่มันออกสองงวดเลยนี่งวดนี้กันมันออกสูตรนี่คือออกตัวนี้รถ
อืม ครับ
<laughs> บนนี่นี่
โอ้คักอยู่ แต่ว่าแต่ว่าตัวตัดทิมกับเบิ้งไว้เด้อพี่น้องพี่น้องเด้อเพราะว่า
ตัวตัดทีมสงสัยแต่ตัวนี้ตัวนี้ก็ส้นดับดอกนี่
ครับ
ย่านแต่ตัวนี้ล่ะนี่
ตัวตัวตัดทิมนี่ก็เอาไปเปลี่ยนชุดเต็มซะมันเลขบ่หลายตัว
เนี่ยย่านแต่ตัวนี้
อ่า ในส่วนบนนี่ก็ตัวเพิ่นตัดออกก็มีแปดสองกับแปดห้าเด้อพ่อพี่น้องเด้อให้ระวังให้ดีอ่าคันชุดเต็มไม่ดีนี่มีทั้งเบิดก็มีแปดหนึ่งแปดสองแปดห้าแปดหกนะพอเนาะ
อืมนี่นี่นี่เนี่ยบน
อ่าแต่ว่าพ่อเซียนเงียบตัดออกแปดห้ากับแปดสองแต่ว่าพ่อเซียนเงียบตัดนี่ก็บ่แม่นว่าสิบ่ออกนี่พ่อพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งกันมักก็จัดไปอ่าหลายงวดที่ที่ออกตัวตัด
นี่ล่าง
ครับ
เลขที่หางออกตัวตัดเลย หลายงวดที่ออกมาตัวเด่นอีกคือกัน
<laughs> นักเทียก็ออกส้นดับเนี่ย
ครับผมบาดนี้ในส่วนล่างบาดนี้ใส่เลขล่างชุดเต็มอยู่ใส่พอ
เนี่ย
เลขล่างชุดเต็มมีจักหางทั้งเบิดมีหกบ่
โอ้หลายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดทุน
มีหกมีเกียรบ่ โอ้เอาบาดนี้ที่อ่านให้ FC ฟังเขียนไว้นำเด้อครับ เด้อในส่วนชุดเต็มที่อ่านชุดเต็มให้ฟังก่อนมีเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์แปดเก้าแปดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งแต่ว่าเลขมาติดดับบัดนี้พอเสี้ยนเงียบ ว่าติดดับนี่มีอยู่เจ็ดเก้าแปดเก้าแล้วก็เก้าหนึ่ง
นี่ก็นะ
ครับผม แล้วก็อีหยังอีกว่าแปดเจ็ดนี่เป็นไดแปดเจ็ด
เฮ้ย
แปดเจ็ดนี่เป็นไดแปดเจ็ดกับกาทิมบ่
ขาที่หมดดิ
เออแปดเจ็ดถึงแปดหนึ่งหัน
นี่บ่แปดหนึ่งนี่
ครับผมอืม
เนื้อตัวหวัง
โอ้ตัวหวังตัวหวัง สมหวังนะครับตัวนี้
ตัวที่ได้สี่หมื่น
โอ
ความหวังหมู่บ้านอันนี้ความหวังหมู่บ้าน
้ ก็งวดวันหนึ่งสี่หมื่นเนาะๆนี่เฮ้ยซื้อเลขตัวเดียวถือจ้อยเนาะ
เข้าบน
โอ้
มันธรรมดาดิ
ล่างเลยเด้พ่อ
ธรรมดาดิสิซื้อสองคู่เท่านี้แหละ
ครับ
แต่ว่ามันสิอ่านนึสีนั่ง
แต่ว่าข้อดีของพ่อเชี่ยเงียบนี่ก็คือเลขเล่าหลายตัวอยู่แต่ว่าเราตัดออกมามาคัดตัวเด่นแล้วมันมักออก
บอกว่าถือ
คัดตัวเด่นแล้วมักออกตัวเด่นมันก็เลยซื้อง่ายเลขบ่หลายตัวกันว่าเห็นสั้น
อันนี้ก็ดับนี่
คัน แต่ว่าก็มีหลายงวดที่
นี่
ออกตัวดับคือกันออกตัวตัดทิมอืมแต่งวดนี้ก็เอาไปเป็นแนวทางเบิดนั่นล่ะไป
ผมว่าเขาผมเบิ่งจากการพ่อเว้าพ่อหยังแล้ว เขาเรียกพ่อ
ว่ามันสินี่ก็คัดกรองคักอยู่เนาะ
คัดเลยคัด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 ข้างแน่แล้ว เอาเครื่องฮอนแล้ว
คักแล้วเขียนแล้วเขียนอีกเขียนแล้วเขียนอีกอยู่หั่น
อ่า
อื ม
มันบ่คักตัดทิ่ม
ครับผม
ครับ อืมอ่ะชุดเต็ม
อืม
ชุดเต็มล่างมีเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดเก้า แปดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง แล้วก็เก้าหนึ่งอ่าซึ่งก็นี่คือชุดเต็ม แล้วก็มาตัดออกมานี่อ่า มาตัดออก หลังจากที่ตัดแล้วก็ได้มาตามนี่ครับพ่อพี่น้องเดี๋ยวที่อ่านสู่ฟัง
ไปเบิ่งเลข เลขส้นมันสิ
เอาว่างนี่เนาะ
บ่ตั้งฟังนี่ละทีละเออ
ว่างนี่บ่
เลขส้นมันสิออกบ่เลข
เลข
เลขหนึ่งแปดส้นสามสูตรเนี่ย
เลขชน โอ้
มันสิออกบ่
ไม่มีโอกาสแล้วพอเอ้ย
กับอัน
อ่ะ
แปดศูนย์กับส้นสองสูตร
บัตรมาตัดแล้วสรุปนะครับ เลขพ่อเซียนเงียบงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้าเลขวิ่งบนให้วิ่งแปดดับบนอยู่ที่ดับสองจับคู่เน้นมีสองหางตัวเน้นนะครับ ชุดเต็มมีสี่ตัวนะครับพ่อพี่น้องที่ผมไล่งานไปก่อนหน้านี้ชุดเต็มบนมีอยู่สี่ตัวก็มีแปดหนึ่งแปดสองแปดห้าแปดหกแต่ว่าหลังจากตัดเสร็จสับเรียบร้อยเหลืออยู่สองหางก็คือแปดหนึ่งกับแปดหกซึ่งเน้นไปที่แปดหนึ่ง บาดนี้ในส่วนล่างบาดนี้ล่างนี่สีเด่นมาอยู่สองตัวทอๆกันเลยศูนย์กับหนึ่งแต่ว่าสิเฟียไปทั้งศูนย์หลายกว่าว่าสั่นอ่าในส่วนเลขดับล่างบาดนี้ก็คือดับหกจับคู่จับคู่ได้สามหาง ที่กิ่งแล้วชุดเต็มนะครับก็มีอยู่ทั้งเบิดนี่เจ็ดตัวอ่าเจ็ดตัวมีอยู่เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์แปดเก้าแปดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งแต่ว่าตัดเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับขันผู้ใดมักชุดเต็มก็จัดไป แต่ว่ามักชุดตัดก็อยู่นี่ครับ มีอยู่แปดศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งซึ่งเน้นไปที่แปดศูนย์ครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าชอบก็จัดขัดกับพาน ในส่วนเลขพ่อเซียนเงียบนี่ให้ว่างวดว่างหนึ่งนี่ปะโทสวัสดีครับเลขงวดว่างหนึ่ง
เข่าบนล่าง
เข้าบนล่าง
ดับก็คือดับสนิท
รับ ดับดับสนิทนะครับ เลขดับดับสนิทเข้าเข้าบนล่างอ่ารับสี่หมื่นเนาะๆ
ว่ามันนั่งอยู่กวางสลัก สลักกินแดง
ปานนั่งอยู่กองสลากงวดบางหนึ่ง
อะไรนั่นในอยู่นะ
เอออ่ะก็ชัดเจนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อให้โชคดีมีชัยสำหรับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้าชอบประจัดขัดกระพานทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้น
เออ
เดี๋ยวเขาสิมาเบิ่งของสุดท้ายว่ามีการเปลี่ยนแปลงจังไดบ่
ครับ
บ่เซียนเงียบสิพาหนีเลขดังบ่หรือจังไดในกรณีจังไดนะครับ
ครับ
อ่าฉะนั้นแล้วก็ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ ให้กำลังใจทางช่องไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
ครับ
นะครับ ลงเลขพ่อเซียนเงียบปั๊บแบบมันสิเด้งเตือนขึ้นมาปั๊บเฮาก็สิได้เบิ่งปั๊บเฮาสิบ่ได้พลาดจากช็อตเด็ด
ครับ
อ่าก็ถือว่าเป็นหนึ่งอ่าเป็นหนึ่งในตะวันออกเฉียงเหนืออยู่
แม่น
วันต่อไป ในส่วนทันงวดใดมันเข้าวะ
ครับผม
อืมแต่ว่าส่วนมากก็สิเข้าละ
ครับ
แถวนี้ก็ความหวังหมู่บ้านล่ะ
เมื่อความหวังหมู่บ้าน
คือดังแต่ตัวนี้
ใส่ก็พอ
เจ็ดแปดเจ็ดแปดคือดังแต่
สิเจ็ดแปด
มันบ่มานํกัน
ดังบ่
มันมาคู่ล่ะมันบ่มานํกันหรอก
โอ้ เป็นไดเลขมันพ่อเป็นไดเนี่ยพอ
โมจัก
บ่ฮู้จักเนาะเอาเลขเฮ้านี่ล่ะเนาะ
ให้สิบเอ็ดสิบสองไปตัว
โอ้
เรียกคนผู้
เออเอาบัดนี้ก็ชัดเจนแล้วเนาะพอเนาะอืมมีเท่านี้เนาะตัวเลขอะไรมันบ่
นี่ที่แล้วนี่เท่านี้แล้ว
อ่ะดับ
ผมจะใส่ถ้ามันผิดพลาดก็จะเปลี่ยนแปลงทันตัว
ครับผม
<laughs> มันทับอะไร
ครับผมอ่ะจังไหนก็คลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อเชียนเงียบหลายๆ
ขอบคุณ
มันทับอยู่ดอก
ครับขอบคุณ
ครับพ่อ
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณคั
ครับผม
บ
รับพ่อครับ
มันทับอยู่ดอก
อ่ะ